ซื้อรถในออสเตรเลียสามารถซื้อได้หรือเปล่า แล้วต่อราคาได้ไหม แล้วต่อได้เท่าไหร่ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ประสบการณ์ในการซื้อรถในออสเตรเลียให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ตามกันมาเลย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M ออสซี่ Channel นะครับ พากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาพูดคุยถึงเรื่องซื้อรถในออสเตรเลียนะครับ ตามที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ข้างต้นของคลิปนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่ยัง ไม่ได้ติดตามช่องผมนะครับ ถ้าเพิ่งเข้ามานะครับ ก็ช่วยติดตามช่องให้ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมได้ ทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม คุยเรื่องการซื้อรถในออสเตรเลียสามารถซื้อได้ไหม สามารถซื้อได้เลยนะครับ ขอให้มีเงินเท่านั้น <laughs> ก็นะครับสามารถซื้อได้เลยนะครับ ก็ซื้ออันนี้สำหรับซื้อเงินสดนะครับ ซื้อได้เลยตั้งแต่เป็น TR แล้วก็ PR หรือว่าเป็นCitizen นะครับของออสเตรเลีย นะครับหรือว่าเราจะ ผ่อนนะครับ ผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ TR ก็ผ่อนได้ขอให้มีงานประจำนะครับไฟแนนซ์ก็จะมองกันตรงนั้นนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ซื้ออะไรเงี้ยเอกสารทุกอย่างก็คล้ายกับของไทยเลยนะครับ แล้ว ที่บอกว่า ต่อราคาเนี่ยต่อได้ไหม ซื้อรถของออสเตรเลียนะครับ สามารถต่อราคาได้ สามารถต่อราคาได้นะครับ แต่ต่อได้เท่าไหร่ล่ะ ครับ เดี๋ยวผมจะบอกเว็บไซต์นะครับที่ผมได้ไป search ข้อมูลต่างๆนะครับ ที่ เราเปรียบเทียบรถของรุ่นนี้อยู่นะครับ เช่นเรากำลังดูรถของญี่ปุ่นอยู่นะครับ แบรนด์ญี่ปุ่น เราก็ เอามาเทียบกันนะครับ ก็ในเว็บไซต์ก็จะแจ้งรายละเอียดต่างๆนะครับ หรือว่าราคากลางให้เรานะครับ ให้ผมนะครับได้รู้ นะครับทั่วๆไปนะครับ ทุกๆแบรนด์นะครับในออสเตรเลียสามารถต่อราคาได้นะครับ รถยนต์นะครับ รถยนต์ รถกระบะก็เหมือนกันนะครับ แล้วราคาที่นี่ล่ะถูกกว่าไหม ที่ออสเตรเลียถูกกว่าไทยหรือเปล่า ราคาของออสเตรเลียนะครับ รถที่นี่จะถูกกว่าไทยประมาณ 15-20% นะครับ เพราะว่าประเทศไทยประเทศไม่ใช่ เพราะว่าประเทศออสเตรเลีย เขาจะไม่มีภาษี ที่แบบที่ไทยทำประมาณ 15-20% ใช่ไหมครับ ของที่นู่น ก็ที่นี่ก็จะถูกกว่านะครับ ในรถรุ่นเดียวกันนะครับ เช่นแบรนด์ญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ที่ไทยก็ราคา 800,000 ใช่ไหมครับ ที่นี่ก็ถูกกว่าประมาณ 15% 10% 20% อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต่อราคาได้เหมือนกัน นะครับ แล้วเดี๋ยวเว็บไซต์ที่ผมใช้หรือว่าผม search นะครับ ก็จะมีเว็บไซต์ของ caradvice.com.au นะครับ อันนี้ก็ราคากลาง อันนี้ก็จะเป็นรีวิวต่างๆนะครับ แล้วก็ราคาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปัญหาหรือว่า เป็นเว็บไซต์รีวิวรถนะครับ แล้วก็อีกเว็บไซต์หนึ่ง carsale.com.au อันนี้ก็ มาเทียบนะครับ ก็จะมีรถมือหนึ่งมือสองให้เราดูนะครับ แล้วก็ราคากลางๆเหมือนกัน อะไรอย่างนี้นะครับ ก็นะครับสองเว็บไซต์นี้ที่ผมได้ search นะครับ และ ต่อราคาได้ไหม รถที่นี่ต่อราคาได้แล้วต่อได้เท่าไหร่ รถที่นี่นะครับอย่างต่ำๆเลยนะครับ ต่อราคาได้ประมาณ 1 ถึง 4,000 ดอลลาร์นะครับ 1,000 ถึง 4,000 ดอลลาร์ นะครับ 1,000 ก็ตกแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ประมาณ 20,000 ใช่ไหมครับ 4,000 ดอลลาร์ก็ 80,000 บาท นะครับ เราก็มาหา dealer นะครับที่ ลดได้เต็มที่นะครับ ก็ไปหาข้อมูลมาต่างๆนะครับ ก็ไปแชร์นะครับ ก็ 1,000 ถึง 4,000 นะครับ ครั้งที่แล้ว ตอนที่ผมกับแฟนซื้อรถนะครับ ก็ต่อได้ประมาณเกือบ 4,000 ดอลลาร์นะครับ เกือบ 4,000 ดอล อันนี้ก็รวมประกันนะครับ ประกันอะไรที่เขาแถมมาต่างหากก็เขาแถมไปนะครับ ก็ไม่เกี่ยว แต่ราคาที่เขาลดให้คือ 4,000 ดอล ก็ตกไป 80,000 นะครับ รถ และอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับก็คือรถ demo นะครับ รถ demo ก็คือรถที่ใช้ทดลองขับให้ลูกค้านะครับ เวลาลูกค้ามาที่โชว์รูมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีรถให้ทดลองขับใช่ไหมครับ รถรุ่นนี้นะครับก็จะถูกกว่ารถมือหนึ่งนะครับไปอีก อันนี้รถ demo นะครับก็จะมีขายช่วง final year นะครับ หรือว่าช่วงที่ปิดรอบบัญชีของปีนั้นๆนะครับของบริษัทรถเขาก็จะเอารถมาขายนะครับ อันนี้ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะประหยัดเงิน เพิ่มอีกนะครับ รถ demo คือตัวเลือกหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็คือต้องรอจังหวะที่บริษัทรถประกาศมานะครับ บางทีก็ประกาศในทีวี หรือว่าประกาศตาม หนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าส่งอีเมลมาให้ลูกค้า ถ้าเรารอได้นะครับ ก็ช่วยประหยัดเงิน ไปอีกได้หลายพันดอลลาร์เลยนะครับ และอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือระยะเวลาในการรับรถนะครับ รับรถนะครับ อย่างที่หลายคนรู้หรือว่าอาจจะไม่รู้นะครับออสเตรเลียเคยเป็น ฐานการผลิตรถนะครับ2ยี่ห้อนะครับ ได้แก่บริษัท Holden นะครับ General Motors นะครับเป็นบริษัทแม่นะครับ แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็เป็นบริษัท Ford นะครับก็ Ford แล้วก็แต่ก่อนนะครับก็จะมีโรงงานอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับแต่ทุกวันนี้โรงงานปิดหมดแล้วนะครับที่สาเหตุที่ปิดนะครับก็เพราะว่า ค่าแรงนะครับค่าแรงแพงทุกอย่างแพงนะครับก็เลยปิดโรงงานแล้วก็ไม่มีรถ2รุ่นนี้ผลิตในออสเตรเลียแล้วนะครับแล้วก็ ระยะเวลาในการรับรถนะครับระยะเวลาในการรับรถเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับ เหตุปัจจัยหลายอย่างนะครับก็จะมีเช่นเราเลือกรถรุ่นนี้นะครับ สีนี้ออปชันแบบนี้นะครับระยะเวลาถ้าเขามีของในสต็อกนะครับก็อาจจะได้ภายใน1อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่า จะเป็นรถ อีกรุ่นหนึ่งนะครับหรือว่าออปชันอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยครับบางทีนะครับเขาก็ไม่มีในสต็อกเขาก็ต้องสั่งนะครับสั่งจากฐานการผลิตของ แบรนด์นั้นๆนะครับระยะเวลาในการขนส่งนะครับจากประเทศต้นประเทศที่ผลิตรถนะครับก็อย่างที่ผมได้ซื้อรถ ไปนะครับที่ออสเตรเลียก็รอ ไป2เดือนเลยนะครับรอทั้งหมด2เดือนในการที่รถจะเข้ามาที่โชว์รูมนะครับก็อันนี้รอต่ำๆเลยนะครับแต่บางคนก็อาจจะได้เร็วนะครับได้ช้าก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ออปชันแล้วแต่สีแล้วแต่แบรนด์ อันนี้นะครับบางคนก็ได้เร็วนะครับ อันนี้นะครับก็เป็น อีกข้อหนึ่งที่เราต้องรู้นะครับว่าบางทีเราก็ต้องรอนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ผลิตที่นี่แล้ว เอาเป็นว่านะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับของผมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกด Subscribe ของช่องผมด้วย นะครับวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันข้างหน้าแล้วกันสวัสดีครับ